สวัสดีครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมาขับส่งนะฮะเจ้า Mitsubishi Mirage นะฮะให้กับพี่ประหยัดนะครับที่จังหวัดปทุมธานีนะฮะคลองหนึ่งนะครับจะ อ่ะต่อฮะก็ตอนนี้ผมขับออกมาแล้วนะครับใช้เวลาประมาณชั่วโมงนึงครับนี่ถ้าไม่อันนี้นี่ผมต้องบอกว่าเก็บค่าส่งพี่ประหยัดนะครับนิดนึงนะเพราะว่าเอารถมาอีกคันหนึ่งนะแล้วก็เติมน้ำมันคันที่ขับมาด้วยเนาะ Mirage มันประหยัดอยู่แล้วครับเดี๋ยวเติมไปคันละ500นะฮะก็เดี๋ยวมาดูนะครับว่า เดี๋ยวไปสัมภาษณ์พี่ประหยัดกันเนาะคันนี้พี่ประหยัดได้มัดจำมานะครับให้ผมโอนให้เปลี่ยนชื่อเรียบร้อยนะครับแล้วเดี๋ยวขับส่งจะเก็บส่วนที่เหลือนะฮะแล้วก็ส่งเอกสารมาทางไปรษณีย์นะครับไม่ดูรถเลยโอ้ต้องขอบคุณมากๆนะครับที่ไว้วางใจนะแล้วก็ ผมเนี่ยซ่อมสีฝาท้ายให้ด้วยนะครับถ้าใครได้ดูรีวิวนะสีฝาท้ายมันจะซีดนิดนึงใช่ไหมครับก็ ตอนแรกก็จะขาดนั่นแหละนะครับแต่ว่า ช่างก็แนะนำทำเถอะทำเลยไหม เพิ่ม ก็เพิ่มหน่อยไม่เป็นไรเนาะ อันนี้ก็ ขอบคุณพี่ประหยัดด้วยนะครับพี่ประหยัดไว้วางใจผมก็จัดให้เต็มที่นะครับ ก็สำหรับใครที่อยู่ไม่ไกลนะมาทดลองขับได้นะแต่อันนี้พี่ประหยัดติดงานจริงๆนะครับก็เดี๋ยวเราไปส่งพี่ประหยัดกันนะ ที่ปทุมธานีนะเดี๋ยวไปสัมภาษณ์กันนะครับ ไปฮะ เอาละคุณผู้ชมครับโอ้โห คันนี้ผมภายในมันสวยมาก นะฮะ คันนี้ได้ภายในเลยผมบอกเลยนี่ผมวิ่ง110นะ นี่ผมปล่อยมือนะนี่ปล่อยมือจริงๆนะครับประคองนิดๆนะวิ่ง100อ่ะ คือปกติอีโคคาร์เท่าที่ผมสัมผัสมาหลายคันเนี่ย มันจะเนี่ยถ้าขับเร็วนะเจอลมแบบเนี้ยขับผ่าน10 ล้อนี่ตัวจะโยนต้องบังคับพวงมาลัยนะคันนี้ช่วงล่างดีมากนะแล้วก็ภายในสวยมากๆด้วยสวยจริงครับโอ้ยมีซากถุงเท้าตัวเองนะขับไป <laughs> นะฮะ ก็ อันนี้แวะล้างรถเมื่อวานเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าเมื่อคืนฝนตกนะเดี๋ยวจะว่าจะแวะหาล้างภายนอกอีกสักรอบหนึ่งนะครับก่อนส่งมอบนะ เอาละครับตอนนี้ผมก็อยู่เส้นราชพฤกษ์นะ ครับเส้นนี้วันนี้เป็นวันพระนะครับ รถโล่งๆนะครับสบายๆวันนี้พวงมาลัยสวยสะอาด นะครับก็ต้องขออภัยพี่ๆที่โทรมาหลังจากที่พี่ประหยัดมัดจำมาแล้วด้วยนะครับนะเดี๋ยวจะมีแอททรานะครับ4ประตูรถเก๋งนะ แอททรา1คันสีขาวปี 2015 นะ แสนกว่าบาทนะฮะ ปี 2015 นะครับ สีขาว ราคาแสน13ประมาณนี้ว่าจะตั้งอยู่13นะครับตอนนี้กำลังซ่อมสีอยู่เนาะ ถ้าใครสนใจนะครับ ก็รอได้เลยนะครับเดี๋ยวดูก่อนราคาเดี๋ยวดูเรื่องราคานะครับอาจจะบวกลบหรืออาจจะไม่ถึงก็ได้นะครับ โอเคครับไปกันต่อฮะ เอาละครับผมตอนนี้นะครับผมก็มาถึงพี่ประหยัดเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวมาสัมภาษณ์พี่ประหยัดกันนะฮะพี่ประหยัดเป็นไงบ้างพี่หลังจากเห็นรถแล้ว
สวยมากเลยครับ
สวยมากตรงปกนะครับแล้วก็มีการเก็บสีให้ตรงนี้นะที่ตอนแรกลงคลิปไปเนี่ยมันจะด้านด้านอ่ะด่างๆนะครับแล้วก็ซ่อมสีให้พี่ประหยัดแล้วก็โอนตอนนี้รถเนี่ยเป็นชื่อพี่ประหยัดเรียบร้อยแล้วนะครับนะมัดจำมาแล้วก็ส่งเอกสารมานะครับพี่ประหยัดเห็นรถแล้วเนี่ยบอก
ครับ เอา
ตาวาวเลยนะแบบชอบนะนี่ยิ้มไม่หุบเลย
แล้ว
เป็นไงพี่
มันใหม่เลยข้าง
ใหม่ ราคาไม่แพงนะก็อย่างที่ผมบอกไปครับผมโอนให้ฟรีนะที่ผมพูดไปในคลิปเนาะแล้วก็ต้องขออภัยทุกเสียงทุกสายที่โทรมานะครับหลังจากที่พี่ประหยัด มัดจำมาแล้วนะครับเดี๋ยวมีมาอีกฮะมีมาเรื่อยๆนะครับกดติดตามช่องชาวบ้านเอาไว้เดี๋ยวให้พี่ประหยัดฝากอะไรถึง FC พี่ชาวบ้านหน่อยพี่มีอะไรจะฝากถึงคนดูบ้างพี่
ใครอยากได้รถก็ สนใจติดต่อBigChornรถบ้านได้เลยนะครับมีแต่รถ
โอ้โหขอบคุณมากพี่
สวยๆทั้งนั้นครับ
นี่ครับวันนี้ฮะ5085นะครับเราจะรวยไปด้วยกัน <laughs> โอเคครับวันนี้ผมและพี่ประหยัดนะต้อง ขอลาไปก่อนนะฮะก็วันนี้ลาไปเลยนะพี่ประหยัดเนาะ
ครับผม
ไปครับสวัสดีครับอย่าลืมนะกดติดตามช่องชาวบ้านนะครับแล้วคุณจะไม่พลาดนะ
สวัสดีครับ